ไปซื้อแจกันมาแล้วเราก็เดือดร้อนหาดอกไม้ไปใส่
อันนี้โรงงานดอกไม้ชื่ออะไรนะ พี่พี่พี่นา
ชื่ออะไรอะถามน้องมา
เอ เค เอ็ม Power Group ค่ะ
เอเค
เอ เค เอ็ม Flower
Power อะไรนะ
Power Group
Flower Group จัดดอกไม้ได้สวยมากๆ
เอ๊ะแต่แจกันมาแล้วนี่ท่า
ไปดูมาแล้วค่ะ ที่เป็นช่อๆเมื่อกี้ก็สวย
ถ้าพอแล้วเดี๋ยวจะเกินแจกันซื้อไปเยอะเลย
เป็นดอกไม้โรงงานทำดอกไม้พลาสติก
จะหาใบ มีใบแหลมแล้วที่บ้านมี
เดี๋ยวจะให้ดูทุกมุมเลย มุมนี้ก็สวย
ใบเฟิร์นไปไหมเอาไหมเนาะ
นี่ข้างล่าง ให้ดูทุกมุมเลย นี่ข้างบน
เราถ่ายมีก็ได้
ถ่ายวิดีโอไป
เอาแม็กไปอันนึงอ่ะแม็กสีขาวไม่มีแล้วเหรอ
อันนี้เป็นสำหรับ
มีค่ะเอากี่ช่อคะเดี๋ยวหนูเบิกให้ใหม่
เป็นช่อๆ
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เอาสีนี้ก็สวยดี
มีอยู่ในสต็อกแล้วค่ะ
เอาเหรอไม่เอาก็ได้ไม่ต้องเดินไม่เอาแล้วสีนี้ไม่เห็นขี้ฝุ่นนี่
สวย
ทำไมมันเป็นอะไรใบมันหนาใช่ไหม
อันนี้เป็นสำหรับเฉพาะใบ
ที่บ้านมันมีสีขาวอยู่เดี๋ยวเอาสีไปใส่เอาพอละเดี๋ยวเห็นแล้วซื้อใหญ่เลย ที่ห้องเรียนยังใช้ไม่หมดเลยที่ซื้อไปอ่ะ <laughs> กูแอบชอบสวยๆดิ
ถือไว้เฉยๆเดี๋ยวคุณเอลจะ บังบังมาเดี๋ยวบังหน้าก่อน ได้มา ดีเนาะเขาไม่ห่วงเนาะ
ขอ ขอไปเดินช้อปปิ้งรัตนโกสินทร์มา
ไม่บางที่บางที่เขาไม่ให้ไม่ให้ถ่ายอ่ะ
ไม่ให้ถ่ายหรอกเฮ้ยเราถ่ายเราไม่ได้ไปทำอะไร
เออ ไม่อันนี้อันนี้สวยมากนี่นี่นี่
เราไม่ได้เอาไปทำอะไรแบบ
นี่นี่นี่อันนี้จัดเป็นช่อเนี่ยเนี่ย หมุนได้ด้วย อันนี้เหมาะสำหรับไอ้นี่ อ่างานแต่งเนาะ
อืมใช่
ตั้งตามต้นเสา สวย
ก็นี่แหละบางงานที่เขาทำซุ้มเขาก็มาอย่างเงี้ยอ่ะพอแล้วลูก
เอาเลยตามมาเลยตามมาเลยวันนี้ครูแอล
เอาพอละ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พาชม โรงงานดอกไม้
ชมโรงงานดอกไม้
พลาสติก
เดี๋ยวส่ง
อยู่ในท้องถิ่นอำเภอจอมบึงนะคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวจ่ายค่าโปรโมทมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรา
ส่งชุดไปเมืองกาญ
น้อง
อะไรนะ
ส่งไปให้ร้านที่เมืองกาญด้วย
อ๋อ
เป็นนางแบบเอาอีก
อันนี้ส่งส่งออกต่างประเทศด้วย
เออใช่ ไปทั่วประเทศไทยอ่ะ
ดอกข้างล่างสวยๆทั้งนั้นเลย
วันนั้นเรามาของคนใต้มาซื้อ
นี่ นี่ทานตะวันดอกใหญ่สู้ดอยแม่อุคอแม่ฮ่องสอนได้เปล่า นี่ สวยด้วย
สดหนูไม่ต้องเขียนนะแบบครูไม่ได้ไปเบิกใครหรอกครูไปใช้เอง
อันนี้ดอกทิว
ทิวลิป
ทิวลิปนี่
สวยนะนั่นน่ะสีหวาน
นี่ สีขาวกับสีชมพูหวานใช่
หวาน เข้ากับชุดเลย เอาเสียบหูดิ
ใหญ่ไปไหม
เสียบหล่นเสียบหล่นนะจ๊ะ
เออตกหล่นเสียบหล่นเสียบ
เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้า
เสียบหล่นเสียบ
หล่นอีก
โอ้โหนี่สวยมากเนี่ย
หล่น
นะ
อืม
สีสด อันนี้ก็จับ แต่ว่าไอ้ทำแผงๆจัดนี้ดีนะคือโชว์ให้ดูว่ามี
อืม มันมีดอกอะไร
มีดอกอะไรบ้าง แต่พอเข้ามาดูแล้วมันเยอะอ่ะ เลือกไม่ถูก
มันเลือกไม่ถูกต้องไปดู
มันสวยมาก
ดูที่เขาจัดแล้วอะ
เออ
แจกัน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นู่นก็สวยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืมเออนั่นก็สวย
ดูสวยทุก ทุกไอ้นั่นเลย โอ้โหสารพัดเลย อันนี้โซนดอกกุหลาบ สวยมากๆ นี่ อันนี้ดอกกระต้อยกระต้อย
ที่บ้านซื้อไปตั้งแต่ไอ้แบงค์ยังเรียนเรียนอยู่พปร
ขาวสอง เหลืองหนึ่ง
อะ เอาไปจัดแจกันกุหลาบยังอยู่เลยอะ
ใช่
อันนี้สำหรับเป็นช่อเล็กๆ นี่
อืม
สวย เวลารับปริญญาเนาะ
เอสทีศูนย์ศูนย์สอง
อืม
จัด
เก้า
เอาทำเป็นช่อโยนเจ้าสาวหน่อยดิ
ใช่ เอามาจากช่อไหนใส่ไม่ถูกช่อ
ใส่ <laughs> ไม่ถูกอีก
ใส่ไม่ อันนี้โซนดอกอัญชมลีลาวดี
สีเหลือง
สวยไล่สีมาเลย
ห้าเจ็ดศูนย์สองช่อ
สวยมากๆกุหลาบปนกัน นี่สวยหน้าวัวหน้าวัวอยู่ข้างล่าง
อ้าวคู่แฝดไปไหนเนี่ย
หน้าวัวอยู่ข้างล่างสวยมาก
อยู่เหรอ
คู่สี
ตอนนั้นเข้ามางง
สวย
พี่น้ำเฉย
เฮ้ยเมื่อกี้ดูเสื้อผ้าอีกชุดนึงอ้าวอีกชุดนึง
เราเพิ่งสังเกตว่าข้างล่างจะเป็นโฟม สำหรับทิ่มดอกไม้
เออแสดงว่าห้องนี้ไม่เคยเข้ามาละ
สวย
สี่ อาร์ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งช่อ
สวย มากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้ดอกอะไร
นี่ เอาพุทธรักษาไหม
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนมากเลย
เออดอกดอกไม้วันพ่อ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
พรีเซนเตอร์บอลช่อไหนนะ
ดอกอะไรอะ ดอกอะไรอะคัดเวเรรักไม่ใช่หรอกเรียกไม่ถูกไม่รู้มันมีชื่อมันนะมันมีชื่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม อุ้ยสีนี้สวยอ่ะ
ห้า
ขอเขียน
ที
กอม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 
เอ
ไม่รู้พี่ดูลองดู
ใจแอนทิวลิปจัดโบยนี่ไงชื่อมัน
หนึ่งช่อ
อ๋อ
อะไร
นี่ไงคาเมเดียไอ
คาเมเดียเป็นของ
คาเมเดีย
เป็นชื่อดอกไม้
ดอกไม้ทางเหนือนี่กุหลาบ
สี่แปดแปด
สวยอ่ะ สวยมากๆนี่ช่อๆอย่างนี้ก็มี
ที
แต่อันนี้อันนี้น่ารักดอกเล็กๆอันนี้นี่
Forget me not นะ อันนี้น่ารัก โอ้ยติดพี่ป่ะโอ้ยแกล้ง เดี๋ยวไปตัดเอง
สวยสวย
หนึ่งช่อ
ก็เมื่อกี้พี่บอกให้พี่แวะลงโอ่ง
เก้าหนึ่งช่อ
มันไม่เออ
นี่เมื่อกี้เราเห็นไอ้นี่
ฮะ
อ่าอะไรนะ นี่พุทธรักษาดูไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะไปให้เด็กทำวันจันทร์
อันนี้ใบไม่ครบนะคะ
อันนี้ไม่ครบใบ
อ่าใบไม่ครบนะคะ
อันนี้ดอกไม่โตเท่าไหร่นะเป็นดอกเล็ก
อะไรดอกเล็ก
มันจะมีใหญ่ๆสวยค่ะ